เห็นตูดแวบๆค่ะ นี่ เห็นตูดคันนี้แวบๆ เอ๊ะมาทำอะไรเนาะคันนี้น่ะ คุณเอขี่มาเห็นพอดีเลยค่ะ อืม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปรดแปดนะคะ คุณเอส่งน้องออมเสร็จก็เลยจะมาวางบินที่ หน้างานคาราบาวค่ะ ก็เลยมาเห็นรถ ซุปเปอร์เกตของเสี่ยตินนะคะ นะเขามาทำอะไรอ่ะ อืม เราตามไปดูสิ อืม กว้างใหญ่มากค่ะ ยอดเลยสุดลูก สุดลูกหูลูกตาเลยโกดังเขา ใหญ่จริงๆ พื้นที่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เทปูนนะคะ เอา เดี๋ยวเข้าไปตรงนู้น มา ฝนไม่ตกเลยค่ะ โอ้ ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนจริงๆ เราลงไปถามเขาหน่อยสิ เขามาทำอะไร เนี่ย เขามาทำอะไรจ๊ะ ไม่จอดไม่ถามไม่โบกไม่กล่าว อ๋อ นู่นนะ ยิงแท้เจ้าซุปเปอร์เกต มาพบกันโดยบังเอิญ พบกันโดยไม่ได้นัดหมาย นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าคนหูตาสับปะรด ไปตรงไหนก็ไปเจอจ้าเอ เอ๊ะมาแบบไม่บอกไม่กล่าวพี่นะเนี่ย ไปถามซิมาทำอะไร ฮะไปถามซิลูกพี่เองอะ มาทำอะไร
เอาไม่ได้บอกพี่เหรอ
ไม่ได้บอกพี่ ไปถามซิมาทำอะไรนี่นี่นะพี่ขี่มาพี่เห็นพี่ขี่ตามดากมาเลย มาเฮ็ดหยัง
มาค้นรถ
ฮะ
มาไล่ออกแล้ว
อุ้ย พี่ลีเนี่ย
แมน
โอ้ ข่อยเห็นรถเจ้าข่อยก็เลยขี่ตามมาว่าเจ้ามาหยัง
ตก ตกงานเลยทีนี้
เฮ็ดจั่งไดล่ะ
ตกงานแล้ว
ตกงานแล้วเฮ็ดจั่งไดบ่นี่เอ้า
ขายแล้ว
ขาย ขายกิจการ
ขายบ่ขายรถไหม
โอ้ตินึกว่าขายกิจการ
ขายแล้วก็หาซื้อไหม
ติ
เออ
หือ
คันนี้ขายถูกๆเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ซื้อแพงๆหน่อย
ขายเท่าไหร่
ฮะ
ขายเท่าไหร่
นี่นะ
เออ
ขายล้านสอง
ล้านสอง
ขาดทุนเลยนี่
บอ
แมน ขาดทุน
เออ จะ
ขายบ่ล่ะ
ขาย
ขายบ่
ขาย ขาย
ขายเสร็จซื้อแกะกล่องเลยเนาะ
ยกเว้นซูเปอร์เกตอย่ามาเว้า เฮ้ย อาตะเลียงติดนี่
เฮ้ย ตัดไม่แน่นนะ เฮ้ย
ทำไปสิทำหน้าเฮ้ยไปสิ
เฮ้ย ไหนว่าซื้อห้าแสน ซื้อเป็นล้าน แต่ได้เงินนะ
เจ้าเฮ็ดคือแต่ฮะ
บัดนี้ครับ ซื้อทำไมแพงจังเลย พอได้เงินไปขายได้แล้วเด้อได้กำไรแล้ว ฮะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ โอนเข้าบัญชีเดิมนะ
ไปดูหน้ามนุษย์เมียไหมฮะรู้จักไหมมนุษย์เมียรู้จักไหมโอ๊ย จะมาวางบินนี่เห็นไหมนี่
ร้อนร้อน
จะไปวางบิน
ร้อน วางไป นี่มันอยู่ตรงรถ
ไหน ร้านร้านไหนนะ ร้านสอง สวยมากสวยกริบเลย ใครสนใจโทรมาเด้อโทรมาหาเสี่ยตินเอาเด้อ เฮ้ยเข้าไปออฟฟิศเดินลัดนี้ได้ใช่ไหม โอ้ เราเดินไปเอาสำเนาบัตรประชาชนอยู่หน้ารถให้พี่หน่อย เออใบหนึ่งอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละตรงเบาะนั่งตรงนี้แหละ
น่าจะ
มันน่าจะอยู่ใต้หนังสือนั่นแหละเนี่ยเปิดประตูฝั่งนี้ ล้านสองคุณมา
ไหน
นี่ <laughs> ชูหัวล้อเลยขายปะชู
ขายทำไม ไปใช้
นี่กายทำไมไม่ใช้รถคู่ผม รถคู่ใจผมใช่ไหม รถคู่ใจผมพี่อย่าขายเลยขายก็ซื้อคันใหม่ให้ขับไง
เอาคันใหม่ก็ได้
เออ ใครสนใจโทรมาค่ะ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด
ขาย
ขายขาย ระบบมันดีแค่ไหนก็มาดูกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ